สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนถอยนะคะ ตามคำขอ มีคนสอนมีคนถามว่า เวลาถอยเนี่ยมีจุดสังเกตยังไง น่าจะหมายถึงว่าเวลาถอยเนี่ยให้มองที่ไหนนะคะ น่าจะประมาณนั้น สำหรับคนที่ถามนะคะ ว่าถอยหลังเนี่ยมีจุดสังเกตยังไง ก็จะเป็นวันนี้ครูเลือกเป็นกระบะนะคะ เพราะว่าถ้ากระบะเนี่ย คันมันใหญ่กว่าเก๋งเนาะยังไงมันก็ถอยยากกว่าอยู่แล้วนะคะ จุดสังเกตก็คือเหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกันนะคะ แต่ถอยยากถอยง่ายคือกระบะก็จะถอยถอยเลี้ยวได้ยากกว่า ที่ครูสอนเนี่ยคือสอนถอยเลี้ยวนะคะ ถอยเลี้ยวเนาะถอยหัวมุมปากซอยอะค่ะ ถอยเลี้ยวตรงมุมนะคะ ปากซอยตรงทางแยกอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยถอยไปถึงไหน มีจุดสังเกตยังไงว่าเราจะเริ่มเลี้ยวได้ประมาณนี้นะคะ ครูแนะนำว่านะคะ เวลาที่เรา จะถอยจะหัดถอยนะคะ ให้เดินหน้าถอยหลังตรงก่อนนะคะ เนี่ยหาถนน แต่ถ้าใครไม่มีถนนที่เป็นถนนที่ไม่มีรถแบบนี้ก็ยากหน่อยนะคะ แต่มันก็ต้องหาที่แหละ ก็ขับไปหาที่เอานะคะ ตามวัดหรือตามอะไรก็ได้นะคะ หาที่นะคะที่มันไม่มีรถ แล้วก็หัดถอยตรงก่อนนะคะนี่หัดถอยตรง มองกระจกข้างให้เป็นมองในกระจกข้างเห็นไหมคะ ให้เราโฟกัสที่ข้างลำตัวรถนะคะ ท้ายรถน่ะข้างลำตัวรถ กับอย่างเงี้ยเราถอยกับ กับทางใช่ไหมแล้วก็เอาทางนะคะ เอาเส้นแบ่งเลนน่ะเป็นเกณฑ์ อย่ามองแต่เส้น มองแต่เส้นแล้วก็กะไม่ถูกนะคะ มองมองอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันทำให้เราไม่ถูกไม่รู้หรอกว่าเราจะดูที่ไหนดูยังไงดูไม่ออก ที่เราบอกว่าดูไม่ออกเนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีเราก็มองไป มองแต่ถนน มองไปมองไปในกระจกก็จริงแต่มองแต่ถนน ไม่มองรถเลย ไม่มองตัวรถเลยว่าเออตัวรถเนี่ยมันหันซ้ายหันขวาหันไปทางไหน รถตรงไหม อะไรยังไงไม่ได้ดู ส่วนบางคนก็ดูแต่ท้ายกระบะอย่างเดียวทางไม่ดู คือมันมันต้องเอามาดูควบคู่กันไปนะคะ คือวัดกันเนี่ยเห็นไหมคะ มองไปในกระจกตามที่ครูบอก ท้ายรถกับเส้นแบ่งเลนเห็นไหมคะเนี่ย ลำตัวรถด้านข้างมันขนานกันแบบเนี้ยนี่คือตรงนะคะ มองกระจกเวลามองเนี่ยมองทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ นี่ทางด้านซ้ายนะคะ มองทั้งซ้ายและขวาอย่ามองแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะลำตัวรถด้านข้างอันนี้ตรงนะ ขนาน ไหมคะ ขนานทางขนานกับข้างทางเรียกว่าตรง รถมันคันใหญ่นะคะ มันจะเห็นเหมือนท้ายเอียงเห็นไหมคะ มันเอียงทั้งสองข้าง ท้ายเนี่ยกระบะเนี่ยมุมสุดเลยค่ะ ท้ายกระบะ มันเอียงมันเอียงไปหาเส้นทั้งสองข้างเลย เออ ถ้าเกิดเอียงมันต้องเอียงแค่ข้างเดียวไงแต่เนี้ยมันเหมือนเห็นไหมคะ มันเอียงเข้าหาเส้นแต่จริงๆมันเป็นแค่มุมมองนะ ถ้ามันเอียงเข้าหาเส้นเท่าๆกันทั้งสองข้างแปลว่ารถเราตรงอยู่นะคะ ก็คือมุมของกระจกอะองศาการสะท้อนกลับมาของกระจกนะคะ มันทำให้ภาพเนี่ยเหมือนท้ายรถมันเอียงแต่จริงๆไม่เอียง เราดูด้านข้างของรถนะคะว่าขนานไหม แล้วถ้าเกิดเราอย่างที่ครูเคยบอกหลายครั้ง ดูรถเนี่ยจะดูให้รู้ว่ารถเนี่ยมันตรงไม่ตรง หรือว่าเราจะต้องหมุนทางไหนให้มองสองข้าง อย่ามองข้างเดียว มองข้างเดียวมันมองไม่ออก อย่างนี้เรามองข้างขวา เสร็จแล้วมามองข้างซ้าย เห็นไหมคะ มันเอียงเข้าข้างทางเหมือนกัน เออ นั่นแหละแสดงว่ามันตรง เพราะมันเท่ากัน มันเอียงเข้าเหมือนกันทั้งสองข้าง แต่ถ้ามีด้านใดด้านหนึ่งที่เอียง เอียงมากนะคะ เอียงมากกว่ากัน อันนี้แปลว่า รถเอียงไปทางนั้นนะคะ ให้เราฝึกเดินหน้าเนี่ย ฝึกเดินหน้าถอยหลังตรงก่อนนะคะ เดินหน้าไปถอยหลังกลับ เดินหน้าไปถอยหลังกลับ สัก ก็แล้วแต่เราอ่ะ ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะบางคนก็สอนยาก บางคนสอนง่ายใช่ไหม บางคนเป็นง่าย บางคนก็เป็นยาก ก็แล้วแต่ใครหัวไวก็ถอยสักสามสี่รอบให้มอง ให้มองกระจกเป็นก็พอนะคะ หรือถ้าเกิดใคร ไม่รู้ฉันก็งงอยู่งั้น มองกระจกข้างจนกว่าจะเป็นเนี่ย นั่งมอง นั่งเฉยๆ นั่งมองไป นั่งพิจารณาไป นั่งมองไปเรื่อยๆ ขยับเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แล้วตั้งใจมองดีๆ ว่าท้ายรถเนี่ยมันไปทางไหน มันเอียงซ้ายไหม มัน มันเอียงขวาไหมอะไรเงี้ย เวลาถอยนะคะ หมุนพวงมาลัยทางไหนรถไปทางนั้นค่ะ แล้วหมุนทางซ้ายรถก็ไปซ้ายค่ะ หมุนทางขวารถก็ไปขวา แต่ส่วนใหญ่คนชอบคิดว่ารถเอียงทางไหนหมุนทางนั้น เนี่ยไปเอาจากไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่รถเอียงขวาหมุนขวา ไม่ใช่นะคะ เรามองในกระจกข้างสองข้าง เราอยากให้รถไปทางไหน หมุนพวงมาลัยไปทางนั้น เหมือนเดินหน้าค่ะ เดินหน้ากับถอยหลังมันไม่ได้สวนทางกันนะ บางคนชอบคิดว่ามันสวนกัน สวนทางกัน แล้วเวลามองไปรถเอียงทางไหนก็ไปหมุนตามมัน นั่นแหละค่ะ ยิ่งเอียง อีกอย่างหนึ่ง ครูจะแนะนำว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ช่าง เราดู ทำไปแล้วเราดูซิ สมมติเราคิดว่าเฮ้ย เราอยากให้รถไปทางเนี้ย เราลองหมุนพวงมาลัยดูซิ แล้วมันไปอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า มันไม่ไปแปลว่าเราหมุนผิดเนี่ย เห็นไหม ง่ายๆเลย เวลาขับรถใช้สติมากๆนะคะ มีสติให้เยอะๆค่ะ สติ ขับรถไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ ใช้สติอย่างเดียว แล้วหลายคนชอบพูดว่าขับรถมันต้องใจถึง จริงๆแล้วก็ไม่นะคะ คำนี้อีก ขับรถไม่ต้องใจถึง ไม่ต้องค่ะ ขับรถต้องมีสติค่ะ ไม่ใช่ใจถึง ใจไม่ต้องถึงค่ะ มีสติ ถ้าใจถึงนี่คืออะไร โอ้โห ไม่กลัวตายเลย ขับรถแบบ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ วัดดวงเอา ถ้าใจถึงนี่แปลว่าต้องวัดดวง ไม่ต้องวัดดวงนะคะ ไม่ต้องใจถึง แต่คุณแค่ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณกลัวคุณนอนอยู่บ้านนะคะ ขับรถไม่ได้ อยากขับรถเป็น แค่มีสติค่ะ ตั้งใจ กลัวเหรอ กลัวทำไง กลัวให้ระวัง คุณไม่ได้ห้ามกลัวนะคะ เพราะทุกคนมันต้องกลัวค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะไม่ทุกคนก็ได้อะ อาจจะมีบางคนที่ไม่กลัวก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่กลัวเนี่ยจะเป็นไว ถ้ากลัวให้ทำยังไง ถ้ากลัว คิดซิว่าอยากขับรถเป็นไหม ถ้าอยากขับรถเป็นก็มีสติเอาไว้นะคะ ถ้ากลัวก็ให้ระวัง อ่ะ เราเริ่มเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานานนะ อันนี้ครูอธิบายให้ดูนะคะ อธิบายก่อนว่าคุณควรคิดยังไง ถ้าคุณจะถอยหลัง คุณหา คุณอยากขับรถเนี่ย ไม่อยู่ๆแล้ว ครูก็ถ่ายคลิปขับให้ดูเลยนะคะครูอยากจะเตือนนะคะหลายๆคนขับรถบางครั้งคุณก็เข้าใจผิดคิดไปเองนี่แหละนะคะมันทำให้เราอะควบคุมรถไม่ได้นะคะทำให้เราไม่มีสติ อ่ะสำหรับนะคะเนี่ยเดี๋ยวครูจะหมุนนะคะหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะคะหมุนนี่หมุนพวงมาลัยไปทางขวาให้ดู นะคะท้ายก็จะไปขวานะคะถ้าเราหมุนทางซ้ายนะคะ นี่ หมุนทางซ้าย ท้ายมันก็ไปซ้ายนะคะแล้วเวลาหมุนอย่าหมุนเยอะๆอย่าหมุนไปมั่วๆนะคะเวลาหมุนพวงมาลัยให้หมุนทีละครึ่งนะคะแบบครึ่งรอบ อ่ะเดี๋ยวคุณ เนี่ย หมุนแค่นี้ก็พอนะคะนี่ซ้ายอ่ะหมุนแช่ไว้ขวาหมุนแช่ไว้แบบนี้นะคะ หมุนแช่เอาไว้แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆดูซิมันไปอย่างที่เราต้องการหรือยังเนี่ยคืนตรงบ้างนะคะพอดีแล้วก็คืนไม่ว่าเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะเวลาเราใช้พวงมาลัยแล้วคืนบ้างมันพอดีไหมพอดียังต้องการแค่ไหนเอาแค่นั้นหมุนแค่นั้นนะคะหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ว่าเดินหน้าหรือถอยหลังคุณอยากได้แค่ไหนคุณก็หมุนแค่นั้นแล้วคุณก็หัดคืนบ้างนะคะอย่าไปหมุนแช่ไว้ นี่เราถอยตรงนี่ นะคะ ถอยตรง ถอยตรงมาก่อนนะคะจุดสังเกตค่ะที่คนหลายคนถามครูนะคะจุดสังเกตอ่ะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ เห็นท้ายรถไหมให้มองท้ายรถให้ออกให้เป็นอย่างที่ครูบอกจอดรถเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังแล้วมองท้ายรถให้ออกให้เป็นนะคะมองไปในกระจกค่ะท้ายเอียงซ้ายไหมท้ายเอียงขวาไหมอะไรอย่างเงี้ยดูแบบนั้นนะคะแล้วตอนนี้เห็นไหมคะท้ายมันใกล้จะถึงปากซอยละ ก็คือมองที่ท้ายรถเห็นไหมคะ ท้ายรถกลับทาง เห็นเส้นไหม นั่นแหละตามทางพอท้ายถึงปากซอยแล้วก็เลี้ยวโค้งไปตามเส้นไหมคะมันมีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ย ก็โค้งไปตามทางถ้าเราไม่รู้เราไม่เห็นทำไงนู่นหันไปมองที่ท้ายรถเห็นไหมคะเห็นกระบะไหม เนี่ยถ้าครูนั่งตรงนี้เนี่ยครูหันไปครูก็เห็นกระบะแบบนี้ค่ะนี่ท้ายกระบะเห็นไหมคะท้ายถึงปากซอยหรือยังอ้าวถึงแล้วถึงแล้วเลี้ยว ประมาณนั้น ท้ายยังไม่ถึงอ่ะถอยไปอีกนิดนึงให้มันถึงเห็นไหมคะมองไปแล้วมองเนี่ยไม่ใช่มองล้อนะคะบางคนชอบบอกว่าครูคะมองไปแล้วไม่เห็นเลยค่ะเห็นอะไรไม่เห็นล้อเลยค่ะไปเห็นได้ไงครูบอกให้มองท้ายกระบะนู่นเห็นไหมคะเห็นท้ายกระบะไหมมุมท้ายนั่นแหละคือหัวรถเรานะคะเวลาเดินหน้าใช้หัวรถใช่ไหมถอยหลังก็ใช้ท้ายรถ นะท้ายกระบะถึงปากซอยเดี๋ยวก็เราเริ่มเลี้ยวนะคะเริ่มเลี้ยวให้มันโค้งไปตามทางนะคะ อืม นะคะยังไม่ถึง อันนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวถึงแล้วเราก็เลี้ยวนะคะ อ่าอันนี้ครูจะให้ดูข้างนอกก่อนนะคะอันนี้ครูเป็นคนขับเองนะคะท้ายถึงหัวมุมเห็นไหมคะเริ่มเลี้ยวเลยค่ะถึงหัวมุมฟุตบาทนะคะ เริ่มเลี้ยวเลยเริ่มซ้ายซ้ายพอท้ายถึงปากซอยตอนนี้ถึงแล้วค่ะหมุนซ้ายให้หมดเลยค่ะท้ายถึงปากซอยหมุนซ้ายให้หมดเลยนะคะ ให้รถโค้งไปตามรูปถนนค่ะขึ้นอยู่กับทางด้วยนะมันไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งที่เลี้ยวนะคะ อ่ะแล้วก็มองกระจกซ้ายไว้ค่ะ มองกระจกซ้ายไว้ไว้ มองกระจกซ้ายไว้นะคะว่าลำตัวด้านข้างขนานกับทางหรือยังเข้าเลนหรือเปล่ามองขวาอ่าโอเคขวาเข้าซ้ายเข้านะคะ ตรงเข้าไปค่ะตรงเข้าไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้มองข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราไปดูในรถกันในรถกันบ้างนะคะว่าภายในรถเป็นยังไงเดี๋ยวครูอธิบายต่อนะคะการมองกระจก อ่าเดินหน้ามา นี่เห็นไหมคะ ขับรถให้เลยปากซอย ถ้าสมมติเราจะถอยใช่ไหมเราจะถอยซอยเมื่อกี้นี้ใช่ไหมถอยตรงไหน ให้ขับเลยตรงนั้นมาก่อนนะคะ นี่มันจะได้มีที่นะคะ มันจะได้มีมีที่มีมีที่เลี้ยว มีวงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย มีพื้นที่เหลือให้เราเลี้ยวได้นะคะ เมื่อกี้เรามองกันท้ายรถไปแล้วเนาะ เรามองข้างหลังไปแล้ว นี่จุดสังเกตไหมคะ ที่ครูบอกนะคะ ขวาล่ะ ดูขวาบ้างขวาบ้าง อ่ะ ขวาอยู่ในเลนนะคะ อันนี้อยู่ในเลนแล้วนะคะ ครูปรับเดินหน้ามาให้รถเราอยู่ในเลน อยู่ตรงกลางเลนไว้นะคะ เสร็จแล้วถอยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถอยให้ท้ายนะคะ ถอยตรงก่อน ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงปากซอย นี่ยังไม่ถึง ถึงปากซอยแล้วค่อยเริ่มเลี้ยวนะคะ ถอย ถึงปากซอยแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ หมุนพวงมาลัยมาทางซ้ายค่ะ หมุนให้ท้ายไหมคะ เราจะเห็นท้ายเนี่ย เรามองเอาไว้ ส่วนใหญ่ไม่รู้มองอะไร มองไปเฉยๆ มองไปเฉยๆก็ไม่เห็นนะคะ มอง มองในเนี่ย มองในกระจกเห็นไหมคะ มองในกระจกกับทางนี่ เรามองหาทางเห็นไหม เห็นข้างทางในกระจกไหมคะ ให้ท้ายรถค่ะ มองที่ท้ายกระบะ ท้ายรถโค้งค่ะ โค้งไปตามทางเลยค่ะ โค้งไป โค้งซ้ายไป ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท้ายโค้งไป อันนี้ครูถามว่าครูหมุนพวงมาลัยแค่ไหนเนี่ย หมุนพวงมาลัยครูหมุนซ้ายหมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเลี้ยวแบบนี้ต้องหมุนซ้ายหมดนะ ซ้ายหมดขวาหมด แต่ไม่ใช่แบบว่าหยุดรถแล้วหมุนทีเดียวหมดนะ คือพอครูขยับรถเบาๆใช่ไหมแล้วครูก็หมุนไปด้วย ตรงไหน พอถึงหัวมุมโค้งใช่ไหมครูอยากให้มัน ครูอยากให้มันเลี้ยวเยอะอะครูอยากให้มันโค้งเยอะครูก็หมุนเยอะ ตอนตรงเริ่มโค้ง หมุนโค้งตามรูปถนนตามรูปเส้นที่อยู่บนถนนเห็นไหมคะ นี่ แล้วครูก็มองกระจก เอาท้ายเนี่ยให้มันเลี้ยวเข้าหาข้างทางค่ะ เห็นไหม แล้วถอยช้าๆเราจะได้มองเป็นนะคะ บางคนบอกว่าถอยหลังไม่เป็นค่ะครูมองไม่เป็น แต่โอ้โห ถอยเป็นฟาสแปดเลยคลัตช์นี่ปล่อยเยอะมากนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดาก็ปล่อยคลัตช์เยอะเกิน ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ปล่อยเบรกซะเยอะเลยรถไหล เราฝึกหัดฝึกควบคุมความเร็วรถให้เป็นก่อนนะคะเนี่ยเลี้ยวมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็จะมองอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมองท้ายให้มันเข้าหาข้างทางค่ะ ตอนที่มันยังไม่เข้าแปลว่ามันกำลังเลี้ยวอยู่ เราค่อยๆถอยถอยช้าๆนะคะเนี่ยถอยช้าๆอย่างที่ครูทำเนี่ยแล้วก็มองไปทั่วๆมองกระจกข้างซ้ายข้างขวานะคะ นี่เรามองยังมองซ้ายอยู่เพราะเราต้องการเอารถเข้าซ้ายใช่ไหมครูเคยสอนว่าถ้าอยากให้รถถ้าถ้าเราเลี้ยวซ้ายให้มองซ้ายเป็นหลักนะคะ นี่ขวากระจกซ้ายก่อนเดี๋ยวมองสองข้างจะงง แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมคะพอซ้ายขนานขวาก็ขนานเหมือนกันเห็นไหมคะ ด้านซ้ายนี่เพราะเราเลี้ยวซ้ายมองซ้ายเป็นหลักนะคะ ซ้ายเป็นหลักเลยว่าท้ายเนี่ยเลี้ยวเข้ามาหาข้างทางย่างเข้าเลนไหมนะคะ แล้วเข้ามาเนี่ยอยากปรับซ้ายปรับขวาก็ปรับเอาปรับเอานี่เห็นไหมคะพอซ้ายขนานขวามันก็ขนานเหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ อยากอ่ะสมมตินี่อยากให้ซ้ายใช่ไหมนี่ปรับซ้ายครูหมุนพวงมาลัยทางซ้ายไหมคะท้ายก็เอียงซ้ายพอเอียงเสร็จแล้วเราคืนนะคะคืนพวงมาลัยให้ตรงค่ะ แล้วก็ปรับขวาค่ะปรับขวามาอีกครั้งหนึ่ง คือเรามองกระจกเราถามในกระจกอะถามที่เราเห็นนะว่าท้ายมันเอียงทางไหนท้ายเอียงซ้ายก็ปรับขวาท้ายเอียงขวาก็ปรับซ้ายอยากให้ท้ายไปทางซ้ายก็หมุนซ้ายอยากให้ท้ายไปทางขวาก็หมุนขวา งงไหมที่ครูพูดเนี่ย เออรถเอียงซ้ายจะไปหมุนซ้ายได้ไงรถเอียงซ้ายก็ต้องปรับขวาถ้ารถเอียงขวาล่ะก็ต้องปรับไปทางซ้าย แล้วครูก็พูดว่า อยากให้รถไปทางซ้ายก็หมุนซ้ายอยากให้รถไปทางขวาก็หมุนขวา เอออยากให้รถไปทางไหนหมุนทางนั้นค่ะ ไม่เข้าใจกอใหม่ค่ะฟังใหม่ฟังใหม่อีกรอบนึง รถเอียงอย่าไปหมุนตามที่รถเอียงเห็นไหมคะนี่ตรงอยู่ในเลนเลยค่ะ นี่ หัดถอยแบบนี้ค่ะช้าๆแล้วมองไม่เป็นทำไงเอาก็ค่อยๆเลี้ยวสิเลี้ยวช้าๆนะคะควบคุมความเร็วรถเอาไว้ ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาให้เลี้ยงคลัตช์เอาไว้นะคะเลี้ยงคลัตช์ปล่อยคลัตช์น้อยๆค่ะเริ่มจากการเดินหน้าถอยหลังตรงปล่อยคลัตช์น้อยๆให้รถค่อยๆเคลื่อนให้เป็นก่อนแล้วค่อยหัดถอยเลี้ยวสำหรับรถเกียร์ธรรมดานะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็น ถ้าสมมติว่าเป็นเกียร์ออโต้คุณก็หัดปล่อยเบรกอย่างเดียวช้าๆหัดปล่อยเบรกนะคะ ปล่อยเบรกให้รถเคลื่อนที่ช้าๆเดินหน้าถอยหลังตรงเดินหน้าถอยหลังตรงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหัดถอยเลี้ยวควบคุมความเร็วรถให้เป็นก่อน ทีนี้เวลานะคะครูจอดรถอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นซอยนะคะไม่มีไม่เป็นซอยเป็นมีแต่ป่านะคะถ้าสมมติมีรถมา ครูก็เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะสัญญาณไฟฉุกเฉินแบบนี้นะคะ เปิดเพื่อต้องการบอกคนอื่นว่าเราฉันฉันจะจอดนะอันนี้คือบนทางนะคะบนทางบนถนนถ้าคุณต้องการจอดบนถนนเนี่ย ให้คุณเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินคนอื่นเขาจะได้รู้นะคะว่าคุณจอด แต่ถ้าเกิดคุณจอดข้างไหลทางอ่ะไม่ต้องเปิดเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณลงไปข้างทางขนาดนั้นคุณเบรกอยู่อ่ะคุณรถคุณหยุดอยู่อ่ะแสดงว่าคุณจอดแต่อันเนี้ยรถมันอยู่บนถนนไงบางทีเขาก็ไม่ได้แบบรถวิ่งมาอย่างเงี้ยไม่ได้ทันได้สังเกต เห็นแล้วจอดอยู่เฉยๆไฟฟืนก็ไม่ได้บอกอะไรเลยไม่ให้สัญญาณไฟอะไรเลยอาจจะวิ่งมาชนเราก็ได้นะ นี่เราก็เปิดสัญญาณไฟซะหน่อยนะคะเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอ่ะวิ่งวิ่งมาแบบเนี้ยแล้วคุณจะจอดอ่ะคุณก็เปิดสัญญาณไฟบอกคนอื่นซะหน่อยนึงสัญญาณไฟฉุกเฉินไว้เปิดตอนที่รถวิ่งนะคะอยู่บนทาง เวลาถอยนะคะถอยตรงก่อนถอยตรงพอท้ายเกือบถึงนะคะไม่ต้องรอถึงไม่ใช่ถึงปากซอยแล้วหมุนทีเดียวหมดนะคะนี่ พอเกือบถึงนะคะเกือบถึงอ่ะเกือบถึงปากซอยแล้วให้เริ่มหมุนซ้ายให้ท้ายด้านซ้ายนะคะชิดเข้าไป พอพออ่าตอนที่ครูถ่ายคลิปในกระจกใช่ไหมแบบรถมันเริ่มเอียงซ้ายนั่นแปลว่าครูหมุนแบบนี้ค่ะแปลว่าครูเริ่มหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยพอท้ายถึงปากซอยหมุนที่เหลือให้หมดเลยค่ะนี่หมุนสุดแล้วคลายท้ายถึงปากซอยแล้วนะตอนเนี้ย ที่ครูบอกอธิบายไปว่าถ้าท้ายถึงปากซอยแล้วต้องหมุนต้องหมุนให้สุดเลยมันถึงจะเลี้ยวอ่ะนั่นแหละค่ะ ก็เลี้ยวรอนะคะ รอ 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 ให้ท้ายนะคะ ท้ายกระจกซ้ายกระจกขวาให้เห็นเหมือนใน อ่า ที่ครูบอกนะคะ ในกระจกเหมือนที่ครูบอก ลำตัวรถด้านข้างขนานเสร็จคืน เนี่ยค่ะ คืน ปรับนะคะ ปรับซ้าย ปรับขวา ปรับให้ตรง ถ้ามันไม่ตรงก็ปรับได้ นี่นะคะ อืม ถอยตรง นี่แบบนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะ สังเกตนะคะ ตอนเลี้ยวออกเดินหน้าก็ถอยหลัง เห็นไหมครูหมุนพวงมาลัยเหมือนกัน ครูบอกแล้วว่าถอยหลังกับเดินหน้าเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเอาท้ายนำกับหน้านำนะคะ ตอนที่ครูอ่ะ ตอนที่ครูถอยหลังใช่ไหมครูก็จะหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆคืนเหมือนกัน ตอนเดินหน้าล่ะครูก็เลี้ยวเลย เลี้ยวมาแบบนี้ เลี้ยวทีละรอบ ทีละรอบ แล้วก็รถก็โค้งไปตามทางเหมือนกัน เดินหน้ากับถอยหลังมันเหมือนกันนะคะ หมุนเหมือนกันค่ะ หมุนพวงมาลัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ อยากรู้ว่าถอยยังไง หมุนพวงมาลัยแค่ไหน ตอนเราเดินหน้าออกมา เราลองสังเกตตัวเอง เดินหน้าออกมาเราหมุนพวงมาลัยแบบไหน หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวตอนถอยเราก็ต้องหมุนอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ตอนถอยก็หมุนมา หมุนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย หมุนมาเรื่อยๆ หมุนมาเรื่อยๆจนสุด คุณจะบอกว่าถอยหลังเลี้ยวเนี่ย ถ้าเลี้ยวเป็นอย่างเงี้ย เลี้ยวเยอะแบบเนี้ย ไม่ใช่โค้งอะค่ะ ต้องหมุนพวงมาลัยสุดนะคะ ถอยหลังเข้าซองก็เหมือนกันนะ มันก็ต้องหมุนพวงมาลัยสุดเหมือนกันนะคะ ถ้าถอยหลังเข้าซอยหรือเข้าซองก็เหมือนกัน หมุนพวงมาลัยสุดเหมือนกัน แต่ว่า <coughs> หมุนทีละรอบนะคะ หมุนทีละรอบ ค่อยๆหมุนทีละรอบ รอบแรกก็ค่อยๆหมุนทีละรอบ ให้รถมันเอียงเข้าไป พอท้ายถึงปากซองหมุนที่เหลือให้หมดเลยอย่างเงี้ย ก็คือถอยไปหมุนไป หรือว่าคุณหมุนไม่ทันแล้วรู้แล้วท้ายมันจะเลยแล้วเงี้ย หยุดรถแล้วหมุนก็ได้นะคะ หมุนสุด อ่ะแล้วลองถอยต่อ ค่อยๆถอยช้าๆ ลอง ลองปรับเอาค่ะ ปรับ ปรับเอา ครูก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาที่ถอยเนี่ย ลักษณะของทางตรงที่เราถอยมันเป็นยังไง มันกว้างมันแคบแค่ไหน ครูไม่รู้ ครูไม่เห็น ไม่เหมือนกันแต่ละที่นะคะ แต่ละครั้งแต่ละที่แต่ละจุดที่เราถอยเนี่ย มันไม่เคยเหมือนกัน เริ่มหมุนได้เมื่อไหร่ หักศอกเยอะไหม เลี้ยวทางแคบทางกว้าง ด้านข้างมีอะไรมาเบียดมาขวางหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เพราะแต่ละครั้งที่ครูบอกไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนกันทุกครั้ง มันไม่ได้เหมือนกันทุกครั้ง หรือทุกคนที่เลี้ยวนะคะ ทุกครั้งที่เลี้ยวอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับทาง ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะคะ เราใช้รถอะไร รถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ ใครอยากถอยหลังเข้าซองในห้างได้ หัดถอยเลี้ยวอย่างนี้ให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะถอยหลังเข้าซองเป็น จริงๆนะ ตอนครูหัดขับรถนะคะ ครูหัดถอยอย่างเงี้ย หัดถอยเลี้ยวปากซอยอ่ะ แล้วครูก็ไปถอยหลังเข้าซองเป็น ก็คือที่มันก็แคบลงไง แล้วอย่างเลี้ยวเนี่ย อย่างเลี้ยวเนี่ยเราเลี้ยวเข้าเลนเดียว เราไม่เลี้ยวเข้าทั้งซอยนะคะ หัดเลี้ยวเข้าเลนเดียวค่ะ เลนเลนเดียวเลนที่เราอยู่คือเลนซ้ายนะคะถึงปากซอย หมุน นี่คุณเริ่มหมุนซ้ายนะคะ หมุนซ้าย ดูท้ายรถ เห็นไหมคะ สังเกตจากท้ายรถว่าเลี้ยวไหมนี่อยากให้มันเลี้ยวเพิ่ม หมุนซ้าย หมุนซ้าย หมุนไป หมุนไป ท้ายถึงปากซอย นี่ ท้ายถึงปากซอยแล้ว จ่อ นี่ครูให้ดู นี่ ท้ายมันจ่ออยู่ปากซอยแล้วแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ท้ายถึงหัวมุมปากซอยเลยนะคะ คือมันเลี้ยวเข้ามาแล้วด้วยนะ มันถึงปากซอยแล้ว อืม ให้เราหมุนซ้ายให้หมดเลยค่ะ ถ้าไม่หมุนซ้ายหมดนะคะ รถไม่เลี้ยวนะ รถไปโผล่ที่เลนขวานะคะ อ่ะ ดูต่อว่ามันไปไหน นะคะ ดูกระจกข้าง เนี่ยเนี่ยดูแบบเนี้ยค่ะ ดูกระจกข้าง ดูท้ายนะคะ ดูท้ายรถ ดูกระจกข้างด้านซ้าย เราเลี้ยวซ้ายก็มองกระจกข้างด้านซ้ายค่ะ ดูว่าท้ายเนี่ยมันเลี้ยวเข้าหาข้างทางไหม มองไม่เป็นทำไงก็ถอยช้าๆค่ะ จะได้มองเป็น แล้วมองที่ท้ายรถ มองตามครูแล้ว มองท้ายรถกับข้างทาง เห็นไหมคะนี่ ชะเง้อชะแงมองแบบเออแบบ แงะดูสักหน่อยนึง ไม่ใช่นั่งคอตัวแข็งตาค้างอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่ามองอะไรไม่เห็นเลย แหมก็มองเนี่ย เห็นไหมคะ หามุมหน่อย ชะเง้อมองนิดนึง แบบรอบ หน้าเราอะนะคะ ชะเง้อมองสักหน่อยนึงก็เห็นแล้ว แบบหามุมมันหน่อยนึง นะคะ เห็นไหม ท้ายก็จะเลี้ยวเข้าแบบนี้นะคะ ท้ายก็จะเลี้ยวเข้าข้างแบบนี้ เข้าข้างทางแบบนี้ อ่า พอเห็นขนาดแล้วทำไงคะ คืนนะคะ คืนล้อตรง นับรอบด้วยหนึ่ง นี่ ครูถ่ายมือนึง นี่หมุน อ่ะ ครูหมุนมือเดียวก็ได้ อ่ะ แล้วดูกระจกขวาเห็นไหมคะ ท้ายรถครูเนี่ย อยู่ อยู่ในเลนทั้งสองข้างแล้วนะคะ ถ้าอย่างที่ครูบอกนะ เราถอยเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เรามองซ้ายก่อนนี่ ถ้าซ้ายขนานซ้ายเข้า แปลว่า ขวามันก็เข้า แต่ถ้าท้ายไม่เข้าท้ายไปทางอื่นไม่รู้ไปทางไหน เออ แสดงว่าขวาเนี่ยมอง หันมามองขวาบ้าง มันอาจจะไปเลนขวาแล้วหรือเปล่านะคะ อืม ค่ะ พวงมาลัยคือล้อตรง เมื่อกี้นี้หมุนสุด อ่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้นี้หมุนสุดนะ หมุนสุดอย่างนี้นะ หมุนสุดแล้วนะคะ เลี้ยวเข้ามา ครูบอกว่าท้ายถึงปากซอยให้เลี้ยวสุดนะคะ เสร็จแล้วรถตรงนะคะ ขนาน ขนานกับซอยแล้วชะลอก็ได้ หยุดก็ได้นะคะ ถ้าคืนไม่ทันก็หยุดรถค่ะ นับรอบนี่ หนึ่ง สอง นี่ ล้อตรงแล้ว ถอยตรงค่ะ ถอยตรงเข้าไป อืม นะคะ ครูให้ดูช้าๆนะคะ อธิบายช้าๆ จะได้เข้าใจ จะได้เห็นภาพนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงไหม ตรง ก็ถ้าดูในคลิปครูมองออกว่า อ๋อ แบบนี้ตรง แบบนี้ไม่ตรง <laughs> ของจริงก็ต้องมองเป็นนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตรง ทีนี้ จอเนี่ย การมองจอมองกล้องเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราเลี้ยวเป็นนะ แต่มันทำให้เราแบบ มันช่วยเราได้ ช่วยเซฟ คือ ถ้าเรามอง เออ เรารู้ว่า เฮ้ย ข้างหลังเนี่ย เราถอยไปจะชนอะไรเปล่า มีเด็ก มีหมา มีเสา มีตอ มีอะไรมาอยู่ข้างหลังเราไหมนะคะ อย่างเงี้ยมันมองได้ แต่ถามว่ามองจอแล้วเลี้ยวเนี่ย คนเลี้ยวไม่เป็นเนี่ย มองกล้องอันเนี้ยแล้วเลี้ยว มันเลี้ยวไม่ได้นะคะ มันเลี้ยวไม่เป็นนะ เราต้องหัดเลี้ยวแบบนี้ค่ะ มองกระจกค่ะ มองกระจกข้างสองข้างนะคะ เนี่ยนั่งมองไปเลย ซ้ายบ้างขวาบ้าง เดินหน้าถอยหลังตรง ในระหว่างที่เราถอยหลังตรงนะคะ ให้เรามองสลับสองข้างนะคะ มองข้างซ้ายบ้าง ข้างขวาบ้างอะไรเงี้ย มองให้เป็นก่อน มองให้เป็นเสร็จ แล้วเราถึงจะมาเริ่มถอยเลี้ยว หัดถอยเลี้ยวกัน ที่สำคัญคือเราจะเลี้ยวเป็นก็ต่อเมื่อเรามองกระจกข้างเป็นนะคะ นี่การมองจอใช้ไม่ได้ อย่างที่ครูบอกมันได้แค่ว่าเออถอยไปแล้วชนอะไรไหมมีใครมีเด็กมีคนมีอะไรมายืนไหมมันสามารถเห็นข้างหลังได้กว้างนะคะ แต่ไม่สามารถมองจอแล้วเลี้ยวเป็น ถ้าเราเลี้ยวไม่เป็น มองจอแล้วหัดเลี้ยว เลี้ยวยังไงก็เลี้ยวไม่เป็นนะคะ เพราะมันไม่เห็น เห็นไหมคะ มันเห็นแต่ด้านหลังนะ ในจอเห็นด้านหลังเห็นไหมคะ มันก็เห็นท้ายรถค่ะ เห็นข้างหลัง แต่มันไม่ได้เห็นด้านข้างของรถนะคะ ซึ่งเวลาที่เราหัดขับรถเนี่ย หัดถอยเนี่ย เราใช้ด้านข้างนะคะ เราไม่ได้ใช้ด้านหลังนะคะ นี่ใช้ด้านข้างค่ะ ท้ายรถด้านขวา ท้ายรถด้านซ้ายนะคะ ด้านข้างของรถ แล้วก็มองแนว แนวถนน แนวบ้าน สมมติเราถอยกับอะไร เราถอยกับบ้าน ถอยกับรั้วบ้านเรา หรือว่าถอยกับซองอ่า อะไรที่จอดรถบ้านเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องมองเสามองข้างบ้านเรานะคะ ว่าเออถอยไปแล้วตรงกับช่องหรือยัง ถึงช่องยัง ถึงเสายัง อะไรประมาณนั้น เออ ถึงแล้วเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ รถเอียงซ้ายไหมเอียงขวาไหม คือเราต้องมองด้านข้างของรถ มันถึงจะทำให้เราถอยเป็นนะคะ แต่ถ้าเราไปมองท้ายรถมอง นั่นแหละ ในจอมันเห็นแต่ท้ายนะคะ มันไม่ได้เห็นด้านข้างแบบนี้ เนาะ จอเป็นแค่ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยทำให้เราเออถอยได้ปลอดภัยขึ้นเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นตัวช่วยให้เราถอยเป็นนะ หัดค่ะ ฝึกค่ะ ครูจะบอกว่าครูก็ไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดนะ จริงๆ เราต้องคิดตรงเนี้ย เราอย่าไปคิดว่า เอ้ย ตอนนี้ฉันถอยไม่เป็น ฉันงง ฉันก็เลยไม่ฝึกเลย ฉันก็ไม่หัด ไม่หัดรอ รอถาม ถามใครมันก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เท่าปฏิบัติหรอก ทฤษฎีมันก็ไม่เหมือนปฏิบัติ เราลองค่ะ เราไม่รู้อันไหนทำอะไรไม่ได้ตรงไหน เราฝึกเลยค่ะ หัดเลย ขึ้นรถ ดูคลิปครู ดูวนหลายๆรอบก่อนให้เข้าใจก่อน เสร็จก็ลองลงมือทำนะคะ ถ้าเราไม่หัดถอย เราก็จะถอยไม่เป็น ถ้าเราไม่หัดเลี้ยว เราก็จะเลี้ยวไม่เป็นค่ะ ถ้าใครรู้ตัวตัวเองเลี้ยวไม่เก่งก็หัดเลี้ยวเก่งๆค่ะ เรารู้ตัวเราเลี้ยวไม่เก่งแต่หืมขับตรงอย่างเดียวเลย ตัวเน่งตัวเน่งไปเรื่อยๆขับชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยฉันก็ไปตรงอย่างเดียวเอาเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยวเป็นนะ ก็ไปหาที่หัดเลี้ยวค่ะ ไม่มีใครขับรถเป็นมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ จะหัดขับเองแล้วเป็นได้ ไม่ใช่ บางคนก็ชอบพูดเนาะ ชอบพูดใส่มือใหม่นะคะว่าโอ๊ยขับรถง่ายๆ หัดเองก็ได้ อะไรประมาณนี้ชอบพูดแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้นได้ อย่างครูเนี่ยหัดเอง เป็นเองนะคะ ครูหัดเองเป็นเอง ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเป็นครูสอนนะ เป็นครูสอนที่ต้องฝึกมานะคะ มันคนละเรื่องกัน <coughs> ครูหัดเป็น หัดขับรถเนี่ย ครูหัดเอง เป็นเองคนเดียวนะคะ ครูไม่ได้ถามใครเลย ไม่มีใครสอนครูด้วย YouTube ก็ไม่มีสมัยก่อนนะคะ ครูก็หัดเองได้ แต่มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะ ครูอยากถอยใช่ไหม ครูอยากถอยหลังเป็นครูก็หัดถอยค่ะ ครูอยากเลี้ยวเป็นครูก็หัดเลี้ยวครูทำอะไรไม่ได้ครูก็หัดทำตรงนั้นแล้วเวลาที่ครูหัดนะคะครูทำเสร็จแล้วครูก็ดูค่ะว่ามันเป็นยังไงผลที่ครูทำมันเป็นยังไงอย่างเช่นครูหมุนขวาเฮ้ยมันไปขวาแค่ไหนมันไปเยอะไหมครูก็ดูซิมันไปเยอะไหม ครูไม่งงกับพวงมาลัยเลย ไม่มีใครไม่รู้ด้วยขับมาตั้งหลายปีครูไม่รู้หรอกพวงมาลัยมีกี่รอบแต่ครูจอดล้อแล้วจอดรถแล้วล้อตรงทุกรอบทุกครั้งเพราะอะไรก็คือล้อตรงเสร็จครูว่าล้อมันตรงไปวะ ล้อมันตรงเปล่าวะครูก็ลองขยับรถดูไงไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังถ้าครูเอ้ยไม่มั่นใจล้อตรงป่ะครูก็ขยับรถดูมันตรงหรือยังเออแล้วครูถึงจะลงจากรถ แต่มีหลายคนถูกไหมมีหลายคน ถอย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 ไปถอยมาเอาจอดไปจอดมา หมุนพวงมาลัยหมุนไปหมุนมาสรุป ก็ไม่รู้ว่าตัวเองตัวเองล้อตัวเองตรงหรือเปล่านู่นเปิดประตูลงไปดูล้อ จะลงไปดูทำไมคุณแค่ขยับรถดูคุณก็รู้แล้ว แล้วก็ไม่ได้เช็คพวงมาลัย เช็คพวงมาลัยโอ้เนี่ยพวงมาลัยตรงก็ไม่ได้แปลว่ารถตรงนะคะ พวงมาลัยตรงกับล้อตรงคนละเรื่องกัน เพราะพวงมาลัยมีตั้งหลายรอบแล้วเห็นพวงมาลัยตรงก็ไม่ได้แปลว่าล้อมันจะตรงนะไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ นั่นแหละ เอาที่ครูสอนเนี่ยไปใช้กันนะคะอยากอยากทำอะไรเป็นก็ดูคลิปศึกษาก่อนแล้วลองทำดูไม่ทำเราก็ไม่รู้ค่ะ เพราะอย่างที่ครูทำเป็นเนี่ยครูครูก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดครูหัดเอานะคะครูฝึกเอาเออตอนนั้นน่ะที่ครูหัดขับรถน่ะ เออครูก็อยากรู้อะไรครูก็ฝึก อยากรู้อะไรครูก็ลองทำดูไม่มีคนบอกด้วยผิดๆถูกๆของครูไป แต่อย่างที่บอกอะแหละ ครูอาจจะเป็นพรสวรรค์ของครูก็ได้นะคะพรสวรรค์ส่วนบุคคลของแต่ละคนมีหลายคนที่หัดเองได้นะคะแล้วเป็นมีหลายคนก็อาจจะเป็นพรสวรรค์ของเขาก็คือเขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆเนาะ แล้วแบบ ที่สำคัญเลยคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ชอบขับรถมากนะคะอย่างครูเนี่ยชอบขับรถมากๆเลยถึงได้ทำเป็นทำได้นะคะสงสัยอะไรก็มาลองทำดูพอทำมันก็รู้เลยว่ามันผิดหรือมันถูกไม่ต้องให้ใครบอก ถ้าบอกเดี๋ยวครูงงนะคะครูเลยไม่ให้ใครบอกละครูดูเองดีกว่ามันง่ายดีนะคะอ่ะฝากไว้อีกคลิปนึงนะคะถอยหลัง จริงมันไม่ได้ยากหรอก จริงนะเดินหน้าให้เป็นก่อนเดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เป็นนะคะ เดินหน้าเป็นแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้วก็หัดถอยบ้างนะคะ หัดถอยไม่ต้องเก่งหรอกแค่เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ก็หัดถอยเลย ควบคู่กันไปนะคะหัดทั้งสองอย่างอย่าไปหัดแค่เดินหน้าอย่างเดียวถ้าหัดเดินหน้าอย่างเดียวเราก็ถอยหลังไม่เป็น นั่นแหละค่ะ เอออยากทำอะไรเป็นก็ทำอันนั้นนะคะอ่ะฝากติดตามอีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปของครูนะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะถ้าใครอยากนะคะเหมือนเดิมค่ะใครอยากให้ครูทำคลิปอะไร มาบอกครูหรือว่าสงสัยอะไรคอมเมนต์ สงสัยแค่สงสัยก็ได้ถ้าอยากให้ครูแบบบอกหน่อยว่ามันเป็นอะไรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ เอาเข้ามาคอมเมนต์ถามกันได้นะคะสงสัยอะไรบอกครูเลยนะคะหรือเข้าไปติดตามครูในเฟซก็ได้นะในเฟซก็ได้ติดต่อกันง่ายดีนะคะมีแชทหรือจะเข้าไปคอมเมนต์เลย แต่เกิดใครมาขอครูเป็นเพื่อนครูไม่ค่อยรับนะเพราะครูไม่รู้ใครเป็นใครนะนอกจากว่ามาขอครูเป็นเพื่อนแล้วเข้าไปคอมเมนต์อ่ะเข้าไปคอมเมนต์ครูเข้าไปคุยกับครูเออนะเดี๋ยวครูก็รับแต่ถ้าเกิดเข้ามาขอครูเป็นเพื่อนเฉยๆอ่ะแล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับครูเลยไม่มากดไลค์ด้วยไม่อะไรครูก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นละค่ะครูก็ไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะคะเพราะครูก็ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่อยากรับนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร อืม นั่นแหละ มีอะไรก็มาคอมเมนต์ถามครูนะคะ สงสัยอะไรตรงไหน ถ้านั้นก็ติดตามในเฟซนี่ก็จะติดต่อครูได้ง่ายนะคะ จะขอคลิปขออะไรอย่างเงี้ย ก็จะง่ายหน่อยติดต่อกันได้ง่าย เฟซของครูชื่อครูเพ็ญสอนขับรถยนต์มุกดาหารนะคะ ส่วนไลน์ก็เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรอยู่ไหน ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปของครู ใต้คลิป YouTube เนี่ย มีทุกคลิปเลยนะคะ มีเบอร์โทรของครูอยู่นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ <coughs> ก็นะคะ แอดไลน์แอดเฟซกันเข้ามานะคะ ถ้าอยาก ถ้าอยากจะปรึกษาอะไรครูนะคะ